อดีตนางเอกคนนี้นะครับในสมัยนู้นนะครับได้รับฉายาว่าเป็นไข่มุกแห่งเอเชียคุณภาวนา ชนะจิต เสียชีวิตไปเมื่อวันที่เก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับแสดงหนังมาตั้งแต่ยุคหนังสิบหกมมนะครับจนมาถึงยุคหนังสามสิบห้ามมสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับเคยไปร่วมกิจกรรมรำลึกพระเอกมิตรชัยบัญชากับพวกเรา ที่จัดขึ้นที่หอภาพยนตร์ที่ศาลายานะครับและพวกเราก็มีโอกาสจัดงานเพื่อรำลึกถึงท่านนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จังหวัดพิษณุโลก ก็จัดไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เป็นการจัดรวมกับอีกเก้าศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนเดียวกันกับคุณภาวนา ชนะจิต ก็จะมีการทำบุญนะครับมีการ จัดแสดงใบปิดหนังที่คุณภาวนาแสดง แล้วก็จะมีการนำหนังตั้งแต่ยุคหนังสิบหกมมจนถึงยุคหนังสามสิบห้ามมนะครับ คัดเอาตัดเอาบทบาทที่โดดเด่นนะครับของคุณภาวนา ชนะจิตเอามาฉายให้ดูนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับก็เลยต้อง ใช้หนังหลายเรื่องตัดต่อรวมกันนะครับเพื่อที่จะให้เห็นความสามารถของนางเอกคนนี้แหละครับที่ได้ฉายาว่าเป็น ไข่มุกแห่งเอเชียในยุคหนังสามสิบห้ามมนะครับคุณภาวนา ชนะจิตนั้นมักจะได้จับคู่กับคุณยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ รองลงมาก็จะเป็นคุณอุเทนบุญยงนะครับนี่คุณยอดชายเมฆสุวรรณ กับคุณภาวนา ชนะจิตนะครับนี่คุณยอดชายนะครับ นี่หนังของคุณสมโภชแสงเดือนฉายนะครับ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นหนังครูชลีอินทรวิจิตรนะครับคุณอุเทนบุญยง กับคุณภาวนา ชนะจิตนะครับนี่เรื่องประทีปอธิษฐาน เวลาตัดหนังที่จะฉายแบบนี้นะครับ เราจะต้องตัดต่อให้สั้นที่สุดนะครับเพราะว่า อยากจะใช้ผลงานภาพยนตร์ที่คุณภาวนาแสดงนั้นให้เยอะที่สุดนะครับแต่ว่าบางฉากนั้น ต้องลากยาวนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าการรับส่งทางอารมณ์นะครับ บทพากย์บทพูดนั้นสำคัญนะครับ ไม่เหมือนกับตัดแบบนี้นะครับตัดแบบไม่มีเสียงนี่บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมภาพแบบนี้แช่นานนะครับจริงๆไม่นานนะครับถ้ามีเสียงพากย์จะรู้สึกว่าสั้นไปด้วยซ้ำไปนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างหนังบางตอนนะครับที่เราฉายรำลึกถึงคุณ ภาวนา ชนะจิตซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่เก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ